อย่ารอให้เวสป้าของคุณพังเวสป้าต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตอนไหน EP นี้ไปดูกัน Guru Vespa EP นะครับเดี๋ยวเราจะพามาแนะนำเกี่ยวกับการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องลูกค้าสอบถามมาหลายทางมากๆเลยว่าเวสป้าควรเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตอนไหนแล้วใช้น้ำมันเครื่องอะไรบ้างเวสป้านะครับตามคู่มือที่กำหนดเลยก็คือเวสป้านะครับจะต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกๆ 5,000 กิโลนะครับหรือ 6 เดือนอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนอันดับแรกเลยนะครับอันดับที่2นะครับผมก็เปลี่ยนก่อนออกทริปด้วยนะครับผมเวลาลูกค้าขับรถไกลๆขับแช่นานๆเนี่ยแนะนำเลยต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อนไม่ใช่ว่าเฮ้ยไปขี่ก่อนแล้วขับมาค่อยเปลี่ยนไม่ใช่นะครับต้องเปลี่ยนก่อนแล้วลูกค้าไปขี่นะครับพอไปขี่เสร็จปุ๊บกลับมาใช้งานนิดๆหน่อยๆก็ค่อยเปลี่ยนอีกหนึ่งรอบก็ได้ข้อที่3นะครับผมอย่าลืมนำรถเข้าเช็คระยะตามที่กำหนดเลยก็คือห้ามเลย 5,000 กิโลหรือ 6 เดือนนะครับเพราะงั้นแล้วเนี่ยอันดับแรกเลยประกันขาดอันดับที่2ถ้าน้ำมันเครื่องขาดน้ำมันเครื่องหายไม่หมุนเวียนนะครับขึ้นไปเลี้ยงลูกสูบรถพังแน่นอนอันนี้ต้องบอกเลยนะครับข้อที่4นะลูกค้านะครับต้องใช้น้ำมันที่เวสป้ากำหนดไว้อย่างเจ้าเวสป้า LX 125 คันนี้นะครับก็คือเป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ 100% นะครับผม 5W40 สังเคราะห์ 100 นะครับผมมันถึงจะเก็บอุณหภูมิได้ดีกว่าควบคุมความร้อนได้ดีกว่าหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมก็เข้ามาหาเราได้เลยที่เวสป้าพัฒนาการนะครับผมทางเรามีสาระดีๆเทคนิคดีๆให้กับลูกค้าที่อยากจะดูแลรถเวสป้าคันโปรดของคุณโอเคครับบ๊ายบายสวัสดีครับ